Hello วันนี้เรามาดูกันวิธีการตัดแต่งกิ่งมัลเบอรี่ให้ลูกดกและใหญ่ Kru~noo เพิ่งลงไลฟ์สดไปนะคะ ก็เทคนิคก็คือทำไมเราต้องตัดแต่งกิ่งมัลเบอรี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้คือมัลเบอรี่ที่เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งทุกคนเห็นไหมคะ มากันแบบนี้เลย ลูกเขาจะเล็กๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมลูกกระจิ้วกระจิ้วแล้วเวลาออกมาเท่านิ้วก้อยติ๊ดๆเนี่ยแต่ Kru~noo เคย เอามัลเบอรี่ที่วางที่ฝ่ามือ4ลูกใหญ่และยาว Kru~noo มีเทคนิคยังไงหลายคนถามนะคะ มีแม่ภูถามมีใครหลายคนถามว่าทำยังไงถึงให้มัลเบอรี่มันลูกดกแล้วก็ใหญ่เดี๋ยววันนี้ Kru~noo จะมาตัดแต่งกิ่งให้ดูนี่คือที่เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเนาะก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามัลเบอรี่เทคนิคของการตัดแต่งกิ่งนะคะก็คือเราจะต้องเป็นไงคะ หนึ่งให้ลำแสงของเขาถึงเนาะ แล้วก็ในลักษณะของกิ่งเดี๋ยว Kru~noo ให้ดูกิ่งที่ตัดแต่งเสร็จก่อนนะคะนี่ตัดแต่งเสร็จไปแล้วนะคะกิ่งเล็กกิ่งน้อยเอาออกให้หมดค่ะเทคนิคของการตัดแต่งกิ่งก็คือเราจะตัดแต่งกิ่งที่เป็นเล็กๆนะคะแล้วก็เศษเล็กเศษน้อยเราไม่เอาให้มันเหลือกิ่งใหญ่เนาะ การที่เราเหลือกิ่งใหญ่เพราะว่า น้ำและอาหารจะได้ไปเลี้ยงอะไรคะลูกเนาะ อย่างเงี้ย ให้ดูอันนี้นะคะ ให้ดูอันนี้เนาะเราเห็นไหมคะกิ่งเล็กๆแบบนี้เนาะกล้องใกล้ไหม เราจะตัดออกเลยค่ะ นี่นะคะกิ่งนี้ไหมเอาออกเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะการตัดแต่งกิ่งเราสามารถที่เอาออกหมดเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อเราออกเสร็จแล้วสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ไหมเมื่อกี้ Kru~noo ได้ตัดแต่งกิ่งไปนะ กิ่งที่สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ต้องเป็นกิ่งที่เป็นแบบ ถ้ามันเป็นสีขาวเนาะมันจะขยายพันธุ์ขึ้นไหมขึ้นแต่ลูกไม่ดก วิธีการเลือกกิ่งก็คือให้เลือกกิ่งที่มีสีน้ำตาลถ้ามันเป็นขาวๆแบบนี้มันแก่จัดไป แต่ถ้ากิ่งที่เป็นยังเขียวอยู่ก็เป็นไงคะอ่อนไปดังนั้นเราจะเลือกกิ่งที่เป็นสีกลางๆในการตอนดังนั้นอย่างเงี้ย Kru~noo ตัดไปแล้วเนาะ Kru~noo ก็จะตัดประมาณนี้เนาะเอาไว้ในการปักชำ แต่ว่ากรรไกรตัดกิ่งของ Kru~noo วันนี้ไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่เนาะจะตัดประมาณนี้นะคะ จะตัดประมาณนี้ แล้วก็เราก็ควั่น แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตหัก <laughs> โอ้ยหักไปได้ด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตัดแต่งกิ่งนี้ออก นี่นะคะ แล้วให้เขาออกลูกใหม่เนาะ เนี่ยเศษๆเล็กๆน้อยๆเราก็จะตัดหมดเลย แล้วให้เขาเหลือกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงกิ่งใหญ่ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่อันนี้2ต้นนะเดี๋ยวกลับไปดูต้นนี้เนาะที่ Kru~noo ทำไว้เสร็จแล้ว นะคะ ทีนี้ ทำยังไงถึงจะให้ลูกดกเทคนิคก็คือ แสงสะท้อนไหม เทคนิคก็คือ เราจะต้องเป็นไงคะ งดน้ำ ทำไมเราจะได้กินลูกเหรอแล้วเรางดน้ำเรางดน้ำแค่ชั่วคราวค่ะ อันนี้ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะงดน้ำสักอาทิตย์หนึ่ง ธรรมชาติของพืชเมื่อเราไม่ให้น้ำเขาจะโหย เขาจะหิว แต่เขาไม่ตายค่ะ เรียกว่าแกล้ง นะคะ เราก็จะปิดสปริงเกอร์ Kru~noo จะมีสปริงเกอร์ตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยว Kru~noo จะปิดวาล์วตรงนี้ไว้ ไม่ให้วาล์วเขาออก7 วัน แล้วที่ Kru~noo ทำโคนไว้รอบๆโคนที่ Kru~noo ตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ย นะคะ Kru~noo จะเอาปุ๋ย หมักที่ Kru~noo ปุ๋ยลงไว้นะคะ ปุ๋ยหมักไม่กลับกองสูตรแม่โจ้เนาะวัชพืช3ส่วน มูลสัตว์1ส่วนรดน้ำทุก7วันภายใน2เดือนหรือ3เดือนเราก็ให้มันพอหมาดๆแล้วเราก็เอามาให้เขา ให้ปุ๋ยตอนไหน ให้ปุ๋ยตรงไหนนะคะ ให้หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จนะโดยรอบปลายพุ่ม แสดงว่าตรงโคนเขาไม่มีราก เราก็ต้องให้บริเวณรอบเนาะแล้ว Kru~noo ก็จะทำเป็นหลุมกระทะ ก็คือขุดหลุมนะคะ ประมาณสัก10เซนนะลึกลงไป แล้วเราก็เอาปุ๋ยโรยเวลาบริเวณนั้น แล้วก็หาใบไม้กบโดยรอบ โคนของเขาก็ทำให้สะอาด เดี๋ยวเราจะเห็นเขาแตกใบ แล้วก็ออกดอกออกลูก จริงๆก็คือออกลูกเลยนะ นี่คือเทคนิคการทำมันเบอรี่ทำแบบนี้ เราจะพักต้นก่อนนะคะ เวลาเขาออกเสร็จ เก็บลูกเสร็จ เราอย่าเพิ่งทำอะไรเขา เขาจะออกลูกออกอะไรเล็กๆน้อยๆช่างเขา Kru~noo จะทำปีละ2รอบ เนาะปีละ2รอบ แต่หลายคนอาจจะทำ3รอบ แต่ Kru~noo บอกว่าต้นมันค่อนข้างจะโทรม มันก็จะไม่ได้ลูกผลได้ดีนะคะ ส่วนกิ่งที่เราตัดแต่งกิ่งอย่างกิ่งเมื่อกี้ที่ Kru~noo ได้เมื่อกี้นะ แล้วจะเอามาขยายอ่ะ มันก็เอาไปขยายปักชำ ใครที่อยากสร้างอาชีพก็สามารถไปขยายเอาไปขายที่ไหนก็ได้ ต้นละ50ขายหน้าสวนของตัวเองต้นละ30ก็ได้ สำหรับ Kru~noo บางทีส่วนใหญ่ก็จะขยายพันธุ์เอาไว้แจก <laughs> อันนี้พันธุ์อะไรหลายคนถามเป็นพันธุ์เชียงใหม่60ดีตรงไหนคือ มันไม่สุกง่าย มันไม่สุกง่าย แล้วมันก็อร่อยลูกยาว หวานนะคะ เวลาเก็บตอนไหนมันเบอรี่ Kru~noo เก็บตอนที่ลูกเขา สีส้ม เพราะว่าเวลาเอามาวางไว้มันก็สุกเอง แต่ถ้าเราเก็บดำไป ถ้าทานเลยไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเก็บแล้วเราจะเอาใส่ตู้เย็นหรือเราเก็บไว้ทำมันก็จะทำให้เราเป็นไงคะ ทำให้สีมันโอ่อะคือมันเก่าไปนะคะนี่คือเทคนิคดีๆในการเก็บมันเบอรี่นะคะทำแปรรูปอะไรได้บ้าง <laughs> Kru~noo เอาไปทำน้ำมันเบอรี่แบบ super cider เนาะทำยังไง Kru~noo เอามันเบอรี่มา1กิโลนะคะเม็ดสีส้มนะแนะนำให้เป็นสีส้ม สีส้มออกแดงนิดๆแดงเรื่อยๆแดงแบบแดง ไม่ดำอ่ะอาจจะมีดำปนมาบ้าง แล้วล้างให้ทำความสะอาดให้ง่ายๆแล้วก็ต้มน้ำเทน้ำใส่พอมิด เคี่ยวไฟอ่อนๆ โดยเตาถ่าน เขาเรียกว่ามันจะสกัด พอน้ำเขาออกแล้วเนื้อของเขาจะเป็นสีขาว เราตักเนื้อออกมาทำแยมก็ได้ น้ำมันนั้นมันจะเป็นน้ำแบบเข้มข้น และเอาไปแช่เย็นดื่ม ก่อนที่เราจะยกตัก อันนี้ก็คือใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ตามด้วยอะไรรู้ไหมคะ เลมอนหรือน้ำมะนาว มันจะมีความเปรี้ยวแล้วมันจะเป็นต้านอนุมูลอิสระ มันจะช่วยในเรื่องของสายตานะ ลดคอเลสเตอรอลนะ แล้วมันจะมีเรื่องของชะลอวัย เพราะมันเป็นการต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ ใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ Kru~noo แนะนำเลยนะคะ มัลเบอรี่ตระกูลเบอร์รี่มันคือดีในเรื่องของสายตาด้วยนะวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แนวแบบนี้นะคะ ก็กด Subscribe ติดตาม Kru~noo ไว้นะคะ จะเจอสาระดีๆต่างๆของ Kru~noo นะคะ ในช่อง Kru~noo เกษตรทำเงินนะคะ แล้วก็เพจของโชยฟาร์มสวนผึ้งราชบุรีนะคะบ๊ายบายแล้ว